โอ้ยข่อยอยากกินบักม่วงมื้อนี้ข่อยคือสิบ่ได้กิน
สูงกว่านี้มันคือนู่นน่ะอุ้ย
เดี๋ยวหนูจะเอามะม่วงให้พี่กินเอง
จบแล้วคอนเทนต์ของเรา เอาพี่นุซี่ลองชิมดูอย่างแรกมะม่วงเป็นไงก่อนเป็นแจ่วอีสาน ตรงนี้ครับผมขออนุญาตนะครับ
แต่อร่อยนะ ยา
มะม่วงน้ำมะนาวนะครับผม โอ้ my god
โอ้ยข่อยอยากกินบักม่วงมื้อนี้ข่อยคือสิบ่ได้กิน
เอาละครับเอาลูกบอลมาครับใครสามารถเตะลูกโดนได้ไหมครับเนี่ยคุณผู้ชม อุ้ย จนมาเห็นกับตา
เดี๋ยวหนูจะเอามะม่วงให้พี่กินเอง
จบแล้วคอนเทนต์ของเรา
พี่หนูทำเพื่อพี่เลยค่ะพี่
ช้าๆนะช้าๆนะ
ไม่มือพี่ภูมิสั่นยังไม่กินเหล้าวันนี้
โอ้โอ้ โอ้ สูงกว่านี้มันคือนู่นน่ะ
พี่ไม่ต้องห่วงครับพอดีผมมีน้องผมครับพี่ภูมิครับ
อ๋อไหนแสดงนะครับอย่าทำพฤติกรรมลอกเลียนแบบนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ระวังพี่เพชรครับพี่เพชรไอ้เหี้ยแม่งเยอะมากข้างบนอ่ะทีมงานบอกรีบสอยนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวส้มแดกหมด
โอ้ยลูกจิ๋วมากเลย
เฮ้ยเหี้ย
ขึ้นเลยขึ้นมา
โอ้นั่นน่ะถึงเลยนะนั่นน่ะพูดแล้ว
นั่นละนั่นละนั่นแหละอีกนิดเดียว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 ขึ้นเลยขึ้นเลย
อายายเออนั่นเอาขึ้นเลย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 โอ้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออนั่นละ
นั่นแหละเขาแล้ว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 
นั่นละ
ดึงเลยเนี่ย5 ลูกเลยเนี่ยเห็นไหม เอา ได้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 
หนูอยากกินมะม่วงพี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย โคตรเท่โคตรอันตราย
ขอพื้นที่สื่อหน่อยครับ สื่อหน่อยครับ
อ้า ว คนเก่าอ่ะ
อีสานนะครับซื้อใต้แล้วเปล่า ไม่ใส่ผงนัวนะครับ
ใส่ค่ะ นัวค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับนางสนมของผมนะครับผม
นั่ง
เฮ้ย
เอาพี่นุซี่ลองชิมดูอย่างแรกมะม่วงเป็นไงก่อนเพราะว่าต้นนี้คือจะขึ้นชื่อว่ามันเปรี้ยวมากถูกไหมขอชิมเปล่าๆก่อนนะครับ
ยา
มะม่วงน้ำมะนาวนะครับผม โอ้ my god แต่มัน อันนี้สไตล์อันนี้ส้มเช้งทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นแจ่วอีสาน
แจ่วแซ่บแต่ว่าบักม่วงสมโพธิ
เอาชิ้นนี้ลอง
สรุปคือมะม่วงไม่อร่อย
บ่แม่นหมายถึงว่าเอาตอน
เอาละครับไม่แดกนะครับคุณผู้ชม
ใต้
เชฟมา อธิบายหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเชฟครับ
น้ำปลาหวานเนี่ยทางใต้ใส่กะปิ
เทคนิค
ใส่กะปิแล้วก็เอากะปิไปปิ้งก่อนแล้วก็เอากุ้งแห้งไปรวนให้มันมีรสชาติกรอบๆหน่อยประมาณนั้นแล้วก็เอามาโรยหน้า
อร่อยนะ คืออันนี้มันเปรี้ยวมากพอกินกับน้ำปลาหวานมันก็เลยเข้าแต่จริงๆอันนี้อร่อยแต่ว่าพอดีว่ามันเปรี้ยวเกิน
กลมกล่อม ตรงนี้ครับผมขออนุญาตนะครับ
แต่อร่อยนะทั้งคู่เลย
ผมขอเป็นกลางนะครับระหว่างอีสานกับใต้เดี๋ยวผมจะฟันแบบไม่อวย ลองชิมแบบอีสานอันนี้คือแจ่วใส่กับอะไรบ้างเอ่ย
หอมหัวแดงพริกปลาร้าข้าวคั่วค่ะอ๋อเขาเรียกแจ่วข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่ก็จะออกแบบ
อร่อยนะ
ก็ไม่เลวนะ
อร่อยอร่อยทั้งคู่
แตกต่างแต่ว่าแมตช์นี้ด้วยรสชาติของมะม่วง
กินพร้อมกัน
1 2 3
มะม่วงมันเปรี้ยวมะม่วงมันเปรี้ยว
มันเป็นมันๆแล้วมันอร่อย
เอานะลองให้พี่เรียกว่าพี่เขยสไตล์อีสานอันนี้สไตล์ใต้
เผ็ดไหม
อีสานสไตล์ a little bit more because the
เปรี้ยวมาก